เอาสมุดไปขายเนาะเราจะลงไปส่งไปรษณีย์ สวัสดีค่ะ ขายแล้วเอาเอาเงินมาหมุนคือเก่าล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ จะไปห้างเนาะจ้ะเนาะ จะไปซื้อมันฝรั่งมาไว้จ้ะ ซื้อ อาหารคริสต์มาสนิดๆหน่อยๆมันลื่นพี่น้อง <laughs> หิมะลงมาอีกแล้วนี่ <laughs> ไปก็จะไปเอาสมุด ไปส่งพร้อมจ้ะพี่น้องคะ เอ่อ มีคนโอ้ยลื่นพี่น้อง มีคนนั่น อันอยากซื้อสมุดแม่ต่ายอยู่แม่ต่ายจะไปขายพร้อมเนาะจ้ะเนาะก็คือเราต้องไปส่งอะพี่น้องส่งลงเอ่อเขาเรียกว่าหยังเกาะ ส่งลงทะเบียนพร้อมพี่น้องเพราะเดี๋ยวสมุดหายแม่ต่ายก็จะไปส่ง ยามเขาได้รับแต่สมุดแล้วเขาจั่งจะเราจั่งจะได้เงินนำเขาเนาะจ้ะ ก็จะเป็นแบบมันจะเป็นระบบแบบขายสมุดนะพี่น้อง <coughs> ยังใครอยู่ มีคนซื้อผู้หนึ่งก็จะซ้ำว่าได้เงินคืนน่ะพี่น้องแต่บ่เอ่อถามว่าได้เงินเงินคืนเต็มเลยบ่บ่จ้ะก็ขาดทุนพร้อมนั่นล่ะแต่ก็ดี เพื่อเขาก็จะเอาไปอ่านต่อจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ <coughs> อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องคะเราก็ถือว่าเรา อั่น เขาเรียกว่าช่วยเขาเนาะจ้ะพี่น้องอืมตายบ่ได้นั่นดอก โอเคค่ะพี่น้องคะ พาลูกลงอันนี้มันลื่นแน่นี่พี่น้อง หิมะก็ตกลงมาอีกแล้ว ลีน่าบ่กล้าไป โอ้ยลีน่าคิงฮ้อนเมื่อคืนนี้ ใครอยู่บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกัน ลูกเมื่อย ลีน่าเดินบ่ไหวว่าปวดขาใครเด้อหัวรถเข็นมาเพราะเมื่อวานแม่ต่ายก็พาลูกเดิน หลังจากเลิกเรียนก็พาลูกเดินอ้อมไป ซื้อของอิหยังพร้อมนี่เพราะเมื่อวานบ่ได้เอารถเข็นไปนำเด้อพี่น้องเดินตลอดทาง เมื่อยก็เมื่อย ต่ายก็บ่ได้ซื้อหยังหลายดอกก็ซื้อแต่อาหารคริสต์มาสเอ่อแต่บ่บ่ซื้อหลายอะพี่น้อง ซื้อกินไว้นำลูก ซื้อพอประมาณล่ะพี่น้องคะ แค่เนาะค่ะ คนหลายแด่ในห้าง สำบายลีน่าบ่สำบาย สมมุตินี่แม่ต่ายซื้อมาใหม่ๆ จากห้าร้อยห้าร้อยสิบสองเนาะ แม่ต่ายขายให้เขาสี่ร้อยพี่น้อง เพราะว่าเขาก็เป็นนักศึกษาคือกันกับเราแต่เขาจะได้แบบใหม่ๆเลยจ้ะเพราะแม่ต่ายก็เรียนจบแล้วก็ ก็ปล่อยสมุดให้เขาบ่เป็นหยังจ้ะถึงจะขาดทุนแต่แม่ต่ายก็เต็มใจเอ่อขายให้เขาเนาะจ้ะเนาะราคานี้โอเคค่ะ
Vanilla.
อ่ามานี่ล่ะพอดีมาเจอน้องชายเนาะจ้ะ น้องชายก็เลยเลี้ยงกาแฟ ขนมให้เด็กน้อยแล้วจ้ะบ่ได้เจอกันโอ้ย ปีครึ่งบ่ประมาณปีครึ่งแม่นบ่
Uh, sure.
อ๋อ อันนี้ฝรั่งเว้าลาวเด้อจ้ะ <laughs> น้องชายเป็นฝรั่งเว้าลาวได้นำโอเคเนาะค่ะ ขอกินก่อน สวัสดีค่ะ ขึ้นเนินจ้ะพี่น้อง ให้ลูกลงรถลีนาบ่ค่อยสำบายเนาะ แต่ก็ออกไปซื้อของแล้วที่นี้มีแต่สิอยู่บ้านละ <coughs> ดูแลรักษากันไป ก็โชคดีมื้อนี้ก็บ่คาดฝันหยัง ไปห้าง โอ้ย เจอน้อง น้องชายของแม่ต่าย <laughs> ไม่เจอกันเกือบ โอ้ย เกือบสองปีพี่น้อง แต่ลูกน้อยๆ ปีครึ่งบ่ไม่เจอกัน ประมาณนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยได้นั่งคุยกันกับน้องอยู่ อยู่เส้นตุ่มกินกาแฟ แล้วก็แยกกันเนาะบัดนี้น้องก็จะไปทำงาน เขาทำงานตอนบ่าย ตอนบ่ายถึงตีใดนี่ล่ะเพราะเขารถเขาขับรถสิบล้อจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะแม่ต่ายขึ้นเนินก่อน มันหนักมันขึ้นบ่ได้เด้นี่พี่น้อง โอเคค่ะล้อนี่ <laughs> หิมะเพิ่งตกลงมาใหม่ๆอีกพี่น้อง โอ้ยล้อพังอีกต่างหากโอ้ย โอ้ยแป๊บนึงนะ ดันยากได้แบบนี้ ไปแล้วพี่น้อง ลูกอยู่เทิงเนินพุ่นพุ่นย่างมาตั้งแต่เนินใต้พุ่นย่างตลอดทางพี่น้อง สวัสดีค่ะ เฮ้ยถึงบ้านแล้ว ลีนานอนจ้ะพี่น้อง ลีนาบ่ค่อยสำบาย ไข้ขึ้นอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ <coughs> พาพายุหิมะตก <laughs> พายุหิมะกำลังเข้าพี่น้องคะส่วนแม่นวินเล่นของเล่นอยู่ห้องรับแขกเนาะจ้ะ มาเบิ่งแม่ต่ายซื้อหยังมาเนาะจ้ะ โอ้ย ไปไปหนูไปส่งเอ่อส่งสมุดเนาะจ้ะเนาะแม่ต่ายไปส่งสมุดแล้วก็เอ่อที่เอ่อมีคนมาซื้อเอ่อต่อเนาะจ้ะเจ็ดโมงเช้าติ้งบัดนี้บอกว่าเอ้าผู้ใดเนาะเจ็ดโมงเช้าส่งเอ่อ message มาเขาก็จะเขียนอันอันแอปอันนี้เขาก็จะเขียนบอกว่ามีคนอยากจะซื้อสมุดเธอราคานี่ที่เธอที่เธอลงไว้อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะหนูก็ต้องคอยกว่าร้านร้านค้าเขาจะเปิดแม่นบ่ล่ะเพราะว่าอันจะไปส่งส่งของต้องไปส่งอยู่หม้องเอ่อคือจั่งไปรษณีย์มันจะมีร้านค้าแม่นบ่ล่ะจ้ะนั่นล่ะหนูก็ต้องหอบลูกลงไปเพราะว่าเป็นหยังคือต้องไปมื้อนี้เอ่อ เป็นคือจั่งบริษัทที่เขาเขาเขาขายสมุดน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเขาจะบอกเวลาถ้าคนขายนี่จะส่งสมุดภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ต้องฟ้าวไปส่งซั้นจั่งซั้นเอ่อคนคนที่อยากจะซื้อจะไปซื้อนำคนอื่นจั่งซี้นะแต่เขาจะให้เวลาเราส่งประมาณหนึ่งชั่วโมงคือว่าเราตอบตอบคำถามว่าเอ่อฉันจะส่งวันนี้ แต่อั่น เราเอาไปส่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เขาจะรับนั่นมื้อใดนี่อันนี้เราบ่รู้แต่เราแค่แบบว่าไปไปสแกนนะให้ให้ให้ร้านน่ะนะที่ที่เขาจะส่งออกอะพี่น้อง แค่เขาสแกนว่าเออคนนี้เอาสมุดมา มาเตรียมส่งแล้วจั่งซี้นะเนาะจ้ะเนาะแม่ต่ายก็เลยได้หอบลูกลงไปเพราะว่าลีน่าก็บ่สำบายนางเป็น เป็นตัวร้อนเนาะจ้ะ เป็นน้ำมูกแล้วเป็นตัวร้อนก็ยังไข้อยู่ ก็คือจั่งซี้ล่ะพี่น้องอ่าถ้าหนูจะไปทำงานทำงานเป็นกะก็บ่ได้คือเก่าเพราะว่าลูกบ่สำบายหนูก็ต้องลางานก็ยังดีตอนนี้เอ่อที่เอ่อหนูเรียนจบเนาะจ้ะหนูก็ต้องเบิ่งเบิ่งแยงลูกคือเก่าเพราะว่าลูกก็บ่สำบายลูกก็ป่วยจั่งซี้ นี่ก็คือสาเหตุเนาะจ้ะเนาะเอ่อเอ่อ มี มีอัน เอ่อ พี่คนหนึ่งเพิ่นมาถามว่าถ้าได้งานสิเป็นจั่งใดแล้วผู้ใดสิเบิ่งลูกจั่งซี้เนาะจ้ะอันแม่ต่ายก็ขอตอบในคลิปนี้นี่ไปเลยเนาะจ้ะเนาะเอ่อ ถ้าหนูได้ทำงานมันเราก็ต้องเบิ่งว่าเป็นงานจั่งใดแม่นบ่ล่ะจ้ะถ้างานเหมาะสมกับกับอั่นเวลาเอ่อเราอยู่นำลูกนำจั่งซี้น่ะหนูก็จะจะเอางานนั้นเนาะจ้ะแต่ถ้างานที่แบบว่ามันเข้ากันบ่ได้อั่นกับเวลาเราดูแลลูกจั่งซี้น่ะหนูก็ต้องพยายามหางานที่มันตรงเวลากับลูกคือไปส่งไปรับ อ่าแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะได้ทำภารกิจกับลูกนำเนาะจ้ะเพราะว่าลูกก็จะเริ่มใหญ่ใหญ่ไปอนาคตเขาก็อยากจะมีกิจกรรมอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ เอ่อ ถามว่าเราจะลำบากบ่ล่ะถ้าเราบ่มีงานประจำมันก็จะลำบากค่ะพี่น้องคะแต่ถ้าเฮ็ดจั่งใดได้ก็ให้เราสำหรับตัวหนูจะเลือกงานหรือจะเลือกลูกหนูก็ต้องเลือกลูกคือเก่าเอ่อ อันใดเราก็ หาไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะเนาะเอ่อ มันก็ลำบากอยู่แล้วล่ะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอันนี้อันนี้เพราะเราต้องมาใส่ใจแม่นบ่ล่ะจ้ะแต่ เอ่อชีวิตคนเราแม่นบ่ล่ะจ้ะชีวิตคนเราเอ่อแล้วก็ชีวิตมันเอ่อบ่ได้ยาวคือเราคาดหวังเดะพี่น้องว่าจะอยู่ร้อยปีร้อยยี่สิบปีมันบ่แม่นเดะชีวิตมันสั้นเนาะเอ่อแค่มองตาเห็นจั่งซี้คือแบบว่าเอ่อเราบ่รู้อิหยังจะเกิดขึ้นนั่นล่ะหนูก็ต้องเลือกเอาลูกก่อนเนาะจ้ะเนาะสิ่งสำคัญ เอ่อสำหรับตัวหนูนะจ้ะหนูหนูตอบเอ่อเอ่อคอมเมนต์ให้แล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเอ่อ เอ่อลูกก็ต้องมาก่อนเนาะจ้ะที่สำคัญที่สุด เอ่องานการก็ว่ากันก่อนเพราะว่าเอ่อ เราต้องใส่ใจลูกนำบ่แม่นเฉพาะเวลาถึงบ้านทุกสถานที่การนั่นล่ะลูกเจ็บลูกป่วย ลูกอุบัติเหตุก็ต้องเราเป็นผู้ปกครองก็ต้องไปโรงบาลนำลูกคือเก่าหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะถ้ามาคิดทบทวนเนาะจ้ะนั่นก็คือลูกสำคัญที่สุดเนาะจ้ะเพราะว่าลูกอยู่กับหนูแล้วหนูก็ต้องเอ่อช่วยลูกหนูพร้อมเพราะว่าเราเราเป็นแม่ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ หัวอกของแม่เนาะจ้ะเนาะโอเคจ้ะหนูซื้อหยังมาเนาะจ้ะเนาะหนูก็ตอบเรียบร้อยเด้อจ้ะหนูซื้อหยังมา หอบลูกลงไปขนาดลูกบ่สำบายแต่หนูก็ต้องไปส่งสมุดเนาะจ้ะไปอีกะคนหลายหลายพี่น้องคนหลายมาก ปีนี้หนูบ่เข้าใจว่าคนคือหลายแท้ปีที่แล้วคริสต์มาสคนก็ยังบ่หลายส่ำนี้เด้ หนูก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> หรือว่า หรือว่าเราบ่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 ได้เบิ่งปีที่แล้วจั่งซี้น่ะปะปีที่แล้วหนูก็ลงไปซื้อคือกันแต่คนจะบ่หลายส่ำนี้แต่ปีนี้หนูบ่รู้ว่าคนมาแต่ทางใด เอ่อคนหลายมากก็สิบ่แม่นแต่คนอยู่อำเภอนี้แม่นบ่อาจจะเป็นคนอำเภออื่นจั่งซี้มาซื้อของมาแวะอันนี้แต่คนเยอะมากหนูจะไปซอกนี้ซอกนี้แถมหนูเอารถอั่นเอ่อคู่แฝดลงไปนำเนาะจ้ะไปเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเพื่อลีน่าเขาอั่นบ่สำบายเพื่อเขาอยากนั่งในรถหนูก็เข็นลูกในอั่นเข็น รถเข็นลูกอะเนาะเดินอ้อมอั่นตามร้านนั่นล่ะพี่น้องคะซื้อ köttbullar มาไว้ สามถุงร้อย เฉพาะอาทิตย์นี้เนาะจ้ะสามถุงร้อย แล้วมันเป็นลูกเล็กนะเป็น delikatess พร้อมเนาะจ้ะเป็น små delikatess små delikatess ก็คือแบบแบบกินพอคำอะแล้วเด็กน้อยมักมักยี่ห้อนี้มันบ่มีแป้งหลายมันมีเนื้อพี่น้อง ส่ำว่าลูกชิ้นเนาะ ส่ำว่าลูกชิ้นล่ะพี่น้อง köttbullar เอาไว้กินกับเอ่อ julmat แล้วก็หลังจาก julmat กินตอนใดก็ได้บัดนี้มีสามถุง สามถุงร้อยโครนจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะหนูก็จะให้เบิ่งสิ แล้วบัดที่นี่ knäckebröd สิบโครนตามจริงอันนี้จะอยู่ประมาณสามสิบห้าถึงสี่ สามสิบห้าถึงสี่สิบโครนเด้อจ้ะ อาทิตย์นี้สิบโครนจ้ะ หนูไปซื้อมาเนาะเป็น knäckebröd เป็นขนมปังแข็งแอมแต่มันจะมีรสชาติออกเป็นแบบว่าใส่เครื่องเทศเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ เอ่อหนูก็มักกินอันขนมปังแข็งอยู่แล้ว อันนี้ซื้อมาให้ลูก นั่งกินกาแฟนั่งนั่งพักเซาเมื่อยนำลูกเนาะจ้ะแต่บ่แม่นวันนี้ล่ะพู้นล่ะซื้อไว้เอ่ออันนี้ก็ tigerkaka tigerkaka เอ่อเสือลาย ขนมปังเสือลายเนาะจ้ะ tigerkaka แล้วก็ซื้อ senap senap เนาะจ้ะอันนี้จะเป็นรสชาติแบบ sött och stark เอ่อหวานและเผ็ดว่าซั่น หวานและเผ็ด Ketchup หนูซื้อขวดน้อยจ้ะเพราะขวดใหญ่มันก็เกือบสี่สิบโครนเนาะหนูก็เลยซื้ออันขวดน้อยเอาอันนี้ก็อยู่ประมาณเท่าใดยี่สิบห้าโครนบ่ เอาอะ เอาขวดน้อย เดือนนี้แม่ต่ายบ่ได้เงินเรียนนำเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเราบ่ได้เรียน เอ่อต่อเนาะจ้ะเพิ่นมันจะปิดเอ่อ สามารถปิดเทอมเนาะจ้ะเราก็จะได้แค่เอ่อเฉพาะอั่นเราเรียนเรียนที่จั่งซี้ก็จะได้อยู่ประมาณเท่าใดประมาณสาม สามพัน สามพันกว่าเนาะจ้ะ เอ่อ สามพันกว่าโครนนี่ล่ะเอ่ออันนี้ มันฝรั่งหนูซื้อมาไว้ นี่จ้ะซื้อมันฝรั่งมาไว้ โอ้ เป็นแบบนี้เนาะจ้ะมันฝรั่ง อันนี้ โลแปดขีด โลละสิบห้าอันนี้ยี่สิบ คิดเป็นยี่สิบแปดเนาะจ้ะยี่สิบแปดโครนจ้ะ นั่นแหละจ้ะซื้อซ้ำนี่ เอ้า บ่ได้เงินเรียนก็สิเฮ็ดจั่งใดยืมเอาจ้ะ <laughs> ยืม ยืมธนาคารจ้ะ อ่าเว้าตามตรงเลย แล้วก็ ถูกต้องตามกฎหมายนำเนาะจ้ะเนาะเอ่อเราก็เสียดอกเอาอิหยังจั่งซี้นะ ก็ จั่งใดหนูก็ต้องหาเงินเข้าหาเงินหมุนเข้าให้ได้เนาะจ้ะมื้อนี้หนูก็ขายสมุดเนาะจ้ะแต่เราจะได้เงินเอ่อเป็นวันที่เอ่อเขาได้รับสมุดแล้วเขาจั่งจะส่งมาให้เราเนาะจ้ะคือแบบว่ามันจะเป็นคือจั่งสัญญาจั่งซี้นะเขาต้องเบิ่งสมุดก่อน แล้วเขาจั่งถ้าเขาได้รับสมุดเขาไปเอาเอาตัวเลขจั่งซี้ไปรับสมุดแม่นบ่ล่ะแล้วเขาก็จะเขียนว่า godkjent จั่งซี้นะเงินก็จั่งจะเด้งมาหาเราหาหาเราเนาะจ้ะเล่มนั้น อยู่ประมาณห้าร้อยยี่สิบกว่าโครนเนาะจ้ะแต่หนูขายให้เขาสี่ร้อยจ้ะเพราะว่าหนูก็คิดเป็นหัวอกสำหรับคนเป็นนักศึกษาเช่นกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ คือแบบว่าให้ผู้อื่นอั่น อั่นเอาไปเรียนต่อจั่งซี้ก็ส่ำว่า ส่ำนี้หนูก็คิดว่าหนู ทำได้ อั่น ช่วยได้ที่หนูทำอะเนาะจ้ะเนาะ อั่นหนูก็บ่ได้ขายราคาเต็ม เอ่อเต็มเต็มทุนที่เราเอ่อลงทุนเนาะจ้ะได้ส่ำนี้หนูก็ดีใจแล้วแบบว่า แล้วก็ คิดเป็นหัวอกเขานำเพราะว่าเขาก็จะบ่มีเงินเช่นกันกับเราเพราะเขาก็เป็นนักศึกษาเนาะจ้ะหนูก็พยายามคิดให้มันเป็นแบบอั่นอั่นอั่น คิดบวกอะจ้ะพี่น้องแล้วก็ดีเอ่อ เอ่อ เขาก็จะได้มีสมุดอั่นอ่านเนาะจ้ะ ก่อนโรงเรียนเปิดเนาะจ้ะอืม ก็ ส่วนตัวหนูได้ได้ได้ซื้อสมุดอันอันเทอมที่จะเรียนบริหารไปยังจ้ะเพราะว่า <laughs> ยังบ่มีเงินซื้อแล้วก็ครูอันที่จะอันสอนสายบริหารยังบ่ทันได้ส่งอีเมลมาว่าเอ่อให้ซื้อเล่มใดเนาะจ้ะแต่รู้รู้จักว่าคนนั้นคือครูแล้วก็เอ่อ เอ่อเราได้เข้าอัน เขาเรียนสายอันบริหาร ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องแต่บ่ทันได้ซื้อสมุดบ่ทันได้ได้อีเมลมากมากกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ ดูไปทีละมื้อจ้ะหนูจะบ่คาดหวังหยังหลายก็แบบคือว่าอยู่กับปัจจุบันเนาะจ้ะกับลูกแล้วก็ อ่าพอดีก็เห็นเห็นน้อง <laughs> เห็นน้องบ่บ่บ่ได้เจอน้องน้องหนูนี่ล่ะแอมอัน แอมบ่เห็นน้องบ่เห็นน้องชายมาหลายปีเนาะปีปีกับสองปีล่ะประมาณนั้นเนาะตั้งแต่ลูกยังน้อยอยู่อ่าปีครึ่งบ่หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะนั่นแหละเพราะว่าเขาขับรถสิบล้อจ้ะเขาขับรถสิบล้อต่างจังหวัดแล้วเขาทำต้องทำงานกลางคืนเนาะจ้ะ แอมเข้ากลางคืนเลิกประมาณตีตีหนึ่งตีสองจั่งซี้นะเพราะว่ามันก็ยากเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เขาก็ สร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเองอะเนาะจ้ะเราก็ ก็คิดว่าเป็นอันเป็นโชคดีที่เจอน้อง <laughs> บ่ได้คาดหวังหยังเลยเพราะว่าเอ่อน้องก็บ่ได้อยู่ใกล้ๆนี่พร้อมจั่งซี้นะคิดว่าเอ้าน้องมาหยังจั่งซี้นะเออนั่นเนาะจ้ะเนาะเอ่อ ประมาณนั้นได้เห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจ เอ่อ น้องก็เลี้ยงกาแฟแล้วก็เอ่อ เอ่อซื้อขนมให้หลาน หนูก็บอกน้องอั่น kämpa kämpa ก็คือสู้ๆเด้อจั่งซี้นะเอ่อ เขาก็ สู้คือกันล่ะพี่น้องคนเราเนาะ บ่ต่างกันเอ่อ เพราะว่า เอ่อ ใหญ่แล้วก็ หาสร้างเนื้อสร้างตัวเจ้าของอะเนาะพี่น้องเนาะบ่ต่างกันกับหนูอะเนาะเอ่อ มันมีอยู่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ปัญหาทุกครอบครัวนั่นมันแต่มันอยู่แต่ว่าเรา พยายามเฮ็ดให้มันดีเนาะจ้ะเท่าที่เราทำได้เขาก็ทำงานตลอดเพื่อจะเอ่อ เอ่อ สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะจ้ะเนาะเราหนูบ่ได้ไปยุ่งอันนั้นเจ้ากี้เจ้าการหยังนำเขาหนูเป็นคนบ่มักเจ้าเจ้ากี้เจ้าการพร้อมอะจ้ะพี่น้องคะนั่นล่ะจ้ะนี่ล่ะได้ส่ำนี้เพราะว่าjulskinka ลูกกินอยู่แล้วก็köttbullar ลูกกินอยู่ฮอทดอกจั่งซี้ลูกก็กินอยู่แต่หนูบ่ซื้อปลาปีนี้หนูบ่ได้ซื้อปลาที่เป็นเป็นปลาดองเนาะจ้ะที่อยู่ในกับเอ่อขวดแก้ว เพราะว่าอั่นถ้าหนูซื้อก็มีแต่หนูกินแล้วหนูหนูคิดว่า ซื้อมาก็ ก็กินก็กินบ่ได้หลายเพราะว่าก็จะกินข้าวนำลูกส่วนมากพี่น้องคะกินข้าวอาหารเหมือนลูกหรือว่าต่างกันนิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะหนูก็เลยว่าบ่ซื้อดอกบ่เป็นหยังจั่งซี้นะอาจจะมาซื้อเอ่อหลังคริสต์มาสก็ได้เพราะมันก็ต้องมาฉลองปีใหม่อีกบัดนี้แม่นบ่ล่ะจ้ะฉลองปีใหม่เขาก็กินคือเก่าจั่งซี้ประมาณนั้นคือแฮมจั่งซี้นะ skinka กินได้ตลอดนะพี่น้องคะกินใส่แซนด์วิชส่วนมากเขาจะกินใส่แซนด์วิชแล้วก็ใส่เสียนับจั่งซี้นะ ส่วนมากเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะจ้าหนูก็ ซื้อส่ำนี้แล้วก็ หิมะพายุเข้าแล้วก็ ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เนาะจ้ะ ส่ำนี้หนูก็ดีใจแล้วอ๋อลืมไปเอ่อ เงินค่าสมุดหนูยังบ่ทันได้ได้เนาะก็จนกว่าเขาจะอั่นได้รับสมุดเพราะว่ามันก็ติดวันแดงแต่เขาอยากซื้อเราก็เอ่อขายให้เขาเนาะจ้ะเอ่อ เพราะว่าหนูซื้อมาแบบใหม่สุดเลยจ้ะจากจากจากร้านเนาะจ้ะเอ่อแบบใหม่สุดเลย ny pris เลยจั่งซี้แบบบ่ทันได้มีผู้ใดจับสมุดนั้นเลยก็คิดว่าหนูเป็นคนมือแรกหนูก็ขายให้เขาไปเนาะจ้ะเอ่อบ่เป็นหยังเอ่อ สี่ร้อยมันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะนั่นล่ะจ้ะ ก็เอามาไว้ใช้สอย เดือนนี้อาจจะชนแหน่เพราะว่าเอ่อเอ่อหนูบ่ได้เงินเงิน เงินยืมเรียนเนาะจ้ะเอ่อเดือนนี้ก็จะได้แค่ประมาณสาม สามพันกว่า แต่ก็บ่เป็นหยังสู้ๆจ้ะ นั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ แต่บ่บ่บ่ซื้อของที่เป็นแบบว่าเอ่อบ่จำเป็นหนูต้องซื้อของที่เป็นจำเป็นมากกว่าเนาะจ้ะเพราะว่าเอ่อ อ่าเรามีรายจ่ายบ่แม่นแค่ค่ากับข้าวรายจ่ายค่าบงค่าบ้าน รายจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าไฟก็จะขึ้นเอ่อแล้วก็ เอ่อ ค่าค่าไฟค่าน้ำก็จะขึ้นเท่าใดเกือบสิบเปอร์เซ็นต์บ่เอ่อ รวมทั้งหมดนะพี่น้องเออนั่นแหละ ปีนี้เขาก็จะขึ้น รวมทั้งบริหารบ้านอิหยังจั่งซี้พร้อมจั่งซี้นั่นล่ะ เอ่อ นั่นล่ะจ้ะเสียทุกอย่าง เนาะ บอกคำเดียวว่าเราต้องสู้สู้เพื่อ เรามีความสุขแต่เราบ่ได้ไป แข่งฉลองกับผู้ใดขอให้เราสู้ใจชนะเราเท่านั้นล่ะหนูดีใจที่ได้อยู่กับลูกเท่านั้นล่ะพี่น้องคะแล้วก็เฮ็ดให้ลูกมีความสุข เอ่อ อยู่กินเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะอยู่กินแล้วก็ มีที่อยู่มีที่กินนั่นล่ะสำคัญแล้วก็ใส่ใจลูกมากมากเพราะว่าเขายังน้อยอยู่ ยามเขาใหญ่มาเขาก็จะได้ไปใช้ชีวิตของเขา เนาะจ้ะเนาะเราจะบ่เจ้ากี้เจ้าการเขาก็จะเอ่อ กลับมาเอ่อ ใส่ใจเรายามเราเฒ่าเราแก่หนูบ่ได้คิดจั่งซั้นมันก็แล้วแต่เขาเนาะจ้ะเนาะแต่เขาก็จะรู้เองนั่นก็คือการใช้ชีวิตมันมัน แม่ใช้ชีวิตมาจั่งใดลูกเห็นอยู่แล้วจ้ะลูกเห็นแม่นวินนะ ลูกชายแม่ไตแม่อั่นให้ผมอั่นถืออั่นรถเข็นซอยบ่โอ๊ยบักหลาบ่ต้องดอกหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะเดินไปนำน้องโลดจั่งซี้น้องก็บ่เป็นน้องก็เอ่อบ่สำบายน้องก็เป็นไข้ นี่ รู้ว่าน้องบ่สำบายบ่ฮ้องบ่หยังเดะนั่งเล่นอยู่ผู้เดียวอยู่ห้องรับแขก แต่ถ้าน้องสำบายนี่เละเล่นแล้วยำ <laughs> เอาล่ะจ้า ปีใหม่คริสต์มาสนี่ล่ะหนูก็เตรียมเข้าโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ ก็อยู่บ้านกับลูกเพราะว่าผู้หนึ่งไข้เรายังบ่รู้อีกว่าผู้หนึ่งสิไข้ตอนใดแล้วเรายังบ่รู้ว่าโตเราสิไข้ตอนใดทำวันนี้ให้ดีที่สุดไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายจ้า